บรรยายธรรมคำสอนโดย หลวงพ่อเสวก จันทปัญโญ เรื่อง อาหารธาตุธรรม และธรรมสัญญา
ฉะนั้นเนี่ยเวลานี้เราก็เหมือนอยู่ใน อยู่ในอะไรศาสนาผ้าขาดคือคนละชิ้นคนละอันต่างคนต่างมีอำนาจที่จะทำอะไรต่ออะไรของตนเองโดยโดยเขาเรียกว่าละเมิดสิทธิแห่งเขา ไม่ไม่ อ่าไม่ไม่อยู่ในขอบเขตแห่งเขา อย่างสมมติว่าฉันบวชมาเนี่ยมันนั่งเขียนพยาน ไม่เกรงใจพระองค์เลยอะไรเนี่ยเขาเรียกว่าละเมิดสิทธิ ไม่รู้จักกตัญญูสามข้อเลย กตัญญูข้อที่หนึ่งนี่เขาเรียกว่ากตัญญูพระพุทธธรรมพระสงฆ์ เนี่ยที่คนดีแต่กตัญญูข้อที่สองกตัญญูบุคคล บริการพระเนรแม่ชีสร้างความสามัคคีให้เป็นพรหมวิหารสี่นี่คือคนดีกตัญญูข้อที่สามหมายความว่าสร้างสถานสถานที่ให้น่าร่มรื่นสร้างสถานที่ให้อยู่ในขอบเขตของศีลธรรม เช่นเราเอาเหล้ามากินกันในวัดมาเล่นการพนันในวัดการละเล่นในวัดนี่เราเรียกว่าละเมิดสิทธิ ละเมิดสิทธิธรรมธรรมนี่ก็แปลว่าสงบใช่ไหม เขาเรียกถึงเรียกว่าธรรมในโน้นโลกถึงว่าบ้านโน้นอ่ะเขาเรียกโลกฝั่งนี้เป็นธรรม ฝั่งโน้นมีลิเกได้นะเพราะว่าโลกอ่ะวุ่นวายได้รื่นเริงได้แต่ถ้าโยมเอาลิเกมาเล่นในวัดนี่ละเมิดเลย เพราะว่าละเมิดคำว่าธรรม ธรรมแปลว่าสงบ เนี่ยเราขาดความเข้าใจกันอย่างนี้เวลานี้มันเลยทำอะไรก็ได้ ถ้าพระพุทธองค์ท่านอยู่แล้วฉันยังเคยคิดเล่นๆแค่นั้นนะ แหมถ้าพระพุทธองค์อยู่ท่านปวดหัวแย่เลยอะไรเนี่ย คือภิกษุสมัยนี้หัวดื้อหัวรั้นไม่ค่อยอยู่ในขอบเขตไม่ค่อยอยู่ในธรรมเนียบที่ถูกต้องอะไรท่านคงจะปวดหัวแย่เลยอะไรเงี้ยคือเดี๋ยวต้องมีเรื่องเดี๋ยวต้องมีเรื่องแล้วเวลานี้ศาสนามันกระจายไปทั่วโลกแล้ว ใช่ไหมอย่างสมัยท่านที่อยู่แค่อินเดีย นะ นิดเดียวเดี๋ยวนี้มันอะไรโอ้โหทั่วโลก ทีนี้ยิ่งไปแค่ไหนปัญหาก็ยิ่งมีมากแค่นั้น ทีนี้ถ้าท่านอยู่แล้วท่านคงจะมานั่งโอ้ไอ้นั่นผิดไอ้นี่ถูกคนนั้นมาฟ้องไอ้นี่คนนั้นมาว่าดิท่านก็คงมานั่งกลุ้มใจอะไรกันแต่ว่าเออท่านนิพพานไปท่านก็ดีท่านจะได้หมดความกลุ้มใจ ถ้าอยู่อย่างคนสมัยนี้ท่านก็คงจะปวดหัวอะไรเลย เพราะไอ้ไอ้สารพัดของคนเราที่จะสร้างขึ้นหรือทำขึ้นอะไรเงี้ย แต่ยิ่งกำกับนักหนาเลยพระเณรไม่พระเณรไม่ชีเนี่ยฉันถือว่าเป็นผู้นำเนี่ยกำกับนักหนาด้วยอย่าทำตนผิดลักษณะสัจธรรม อะไรที่ไม่ชอบโดยธรรมแล้วอย่าไปทำขึ้น เช่นอย่าไปทำตนเป็นอาจารย์แจกเครื่องรางของขลังกระตุกผ้ายันหมอดูให้หวยยาอย่าไปทำเพราะเราเรากำลังจะแซงหน้าพระเจ้าออกพระเจ้าเดินนำหน้าเราเดินตามนี่เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าสาวกที่ดีอันนี้พระเจ้าก็ได้ทำหน่อยเราเสือกแซงพระเจ้าโอ้เจ้าไปทันสมัยเราทำอย่างนี้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยมันกลายเป็นเป็นเรื่องอะไรคนละเมิดสิทธิ เนี่ยละเมิดสิทธิของธรรมเยอะเลย ต่อไปถ้าที่นี่ สถาปนาขึ้นมาอยู่ในเครือข่ายของวัดเจริญธรรมนะ จะต้องมีสี่ข้อในปากกลางวัดเลย เพราะทุกวัดจะต้องมีสี่ข้อ รวมหมู่ให้เป็นสงฆ์รวมองค์ให้เป็นสัจจะรวมเนคขมะเป็นญารวมศาสนาเป็นองค์รวม คือใครก็แล้วแต่มาอยู่ในวัดนี้ต้องปฏิบัติหมด พระเณรแม่ชีญาติโยมเข้าวัดนี้ต้องปฏิบัติหมด ถ้าไม่ปฏิบัติอยู่กับเราไม่ได้ไม่เอา อีกองค์นั่งสมาธิองค์ไม่นั่งตีนั่งเทนนั่งด่าไม่ได้ คัดไป คือเราบอกแล้วว่าให้เป็นทางเดียวกันจ้ะ คือไม่ให้แตกแยกทาง นั้นพระเณรแม่ชีหรือญาติโยมก็แล้วแต่เข้าวัดนี้ต้อง ได้ชื่อว่าเป็นผู้ปฏิบัติเลย นี่ก็เรียกว่ารวมหมู่ให้เป็นสงฆ์คือรวมทุกคนให้รู้จักทางอะไรอย่างนี้ นั่นเนี่ยถ้าถ้าเกิด บุญวาสนาสถานที่นี้นะเป็นไป ในข้อตกลงต่างๆนะ ป้ายนี้ต้องขึ้นกลางวัดเลยแล้วก็ แล้วก็พระนี่อาจจะขัดคอพระโยมอีกเยอะเลยเช่นไม่ให้มีหนังมีลิเกอะไรอย่างเงี้ยในวัดนี่เด็ดขาดเลยเราจะต้องชี้แจงกันอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า อย่าละเมิดสิทธิแห่งธรรม เป็นประชาธิปไตยอยู่ในขอบเขตเขาให้เราเดินแค่ไหนเอาแค่นั้น ถ้าเราเขาให้แค่นี้เราเสือกเดินมาแค่นี้ก็เรียกละเมิดเลย เนี่ยเป็นเราชี้แจงก็ได้เหตุผลนะเราไม่ใช่ว่าไปขัดประเพณีแต่ว่าเรามันทำไม่ถูกแหมวัดมันเป็นวัดแห่งธรรมแต่ทำไมมามีลิเกมาเต้นรำกันมามีรำวงโอ้สึกขนองหมดอะไรอย่างเงี้ย คือมีครั้งหนึ่งที่ทำอ่ะ มีโยมเขาจะเอาหนังไปฉายท่านบอกโยมขอบิณฑบาตเถอะฉันน่ะอยู่มาเกือบยี่สิบปีแล้วที่นี่ไม่เคยมีหนังมีลิเกสักทีเลยโยมอย่าทำลายประวัติศาสตร์เลย นะ อ่าเขา อ่าเขาจะทำมีงานบรรจุอัฐิให้สามีสามีก็เป็นนายทหาร ฉันบอกทำอย่างอื่นนะโยม มาฟังธรรมมานั่งสมาธิดีกว่าได้ประโยชน์มากกว่าอย่าไปมีหนังด้วยนะครับ นั่งแค่ฉันครึ่งวันนะขอเธอต้องอ่านคนตายเขาชอบดูหนังอย่างนั้นเดี๋ยวบอกคนตายจะมาดูหนังอีกก็มีแต่คนเป็นเท่านั้นแหละอะไรอย่างเงี้ยนะคนตายก็ไปไหนก็ไหนไปแล้วแต่จะมาอ้างว่าคนตาย ชอบดูหนังมันก็ไม่ถูกนะโยม ทีนี้เขาก็นั่งแค่เนี่ยโอ้โหแค่ตั้งแต่เช้าจนจะบ่ายจะเย็นน่ะขอให้ได้ฉายหนังสักน้อยหนึ่งเถอะอะไรอย่างเงี้ยนะเฮ้เราก็พิจารณา คนเราเนี่ยพูดกันไม่รู้เรื่อง นะเราบอกว่าไม่ได้ก็จะให้ได้อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เลย นึกถึงดินฟ้าอากาศ บอกขอให้ช่วยจัดแจงด้วย นะอยากให้หนังอันนี้มีขึ้น ฉันก็เลยฉันก็เลยแบบอ่ะให้โยมมี ให้โยมฉาย <laughs> ก็ดีใจใหญ่เลยนะเขาก็เอามาเลยเอาหนังมาเลยตั้ง ที่ตรงที่โยมไปนั่งอะไรตรงข้างบ่อน้ำมันน่ะที่โยมไปเห็นตั้งจออย่างใหญ่เลย พอตั้งจอเสร็จอะไรเสร็จ พอกลางคืนเขาก็เริ่มไปฉายพอฉายหนังเข้าจอเนี่ยฝนร่วงขนาดหนักเลย ไม่ตกสว่างเลย ไม่ต้องหยุด เสียเงินฟรีเลย ใช่ไหมฉันบอกไงมาโยมไม่เชื่อโยมจะคนทำลายสถานที่ นะเขาไม่มีจะให้มี นะฉันก็บอกแล้วว่าขอบิณฑบาตเถอะอะไรเงี้ยแล้วดูไหมฉายก็ไม่ได้เงินก็เสียเห็นไหมไม่มีประโยชน์อะไรเลย เนี่ยเราคือมีครั้งหนึ่ง ไอ้คนที่มันรั้นนี่แหละเราก็ต้องยอมเหมือนกันไอ้คนรั้นเนี่ยแหละมันรั้นจริงๆเลยมันรั้นแบบไม่มีเหตุผลอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องยอมมันเหมือนกันแหละ เพราะเหมือนอย่างที่เนี่ยถ้าคุณว่าเราอยู่ต่อไปแล้วก็มันก็เหมือนเรามา มาอะไรมาปรับปรุงแก้ไขอะไรอาจจะขัดใจโยมบ้างของอะไรก็แล้วแต่ในโลกเรามันมีอย่างนี้นะคือพอใจคนและไม่พอใจคน ทุกอย่างเป็นสัจธรรมเพราะคนมันมีอยู่สองข้อคิดอย่างนี้ เห็นไหมชอบก็สรรเสริญยินดีอ่ะไม่ชอบก็ติเตียนขัดขวางอะไรอย่างเงี้ยนั่นคือวิสัยวิสัยของคน เป็นเหมือนถ้าเรามาอยู่ที่นี่อาจจะขัดใจคนบางคน หรือคนบางกลุ่มบางอะไรที่เขาไม่ชอบ ก็เคยมีหนังไม่เคยไม่มีหนังเคยมีลิเกไม่ให้มีเคยมากินเหล้าไม่ให้กินเคยเอาการละเล่นมาตีมาร้องไม่ให้เล่นให้ร้องอะไรมันก็อาจจะขัด นะแต่ว่าเอาละ ขัดใจคนไม่เป็นไรอย่าไปขัดใจอย่าไปอย่าอย่าเราถือว่าเราขัดใจคนนี่ไม่มีปัญหาอะไรแต่เราไม่ทำลายทางพระพุทธองค์นี่เป็นสิ่งที่ดีที่สุด สถานที่นี้ก็เราก็รู้ว่าเป็นสถานที่ทำเป็นเรียกว่าวัด วัดนี่ไม่ใช่ วัดนี่มาจากคำว่าวัดตละนะวัดตละนี่หมายว่าวัดวันนั้นมีข้อปฏิบัติ เช่นมีการเจริญศีลเจริญธรรมะนี่เรียกวัดตละ แต่ถ้าวัดดอเด็กไม่ทำอะไรนั่งกินนอนกิน เยอะแยะเลยวัดดอเด็กนะ กินแล้วก็นอนแล้วอะไรเช้าเอนเพนนอนพักผ่อนจับ โยมพูดอะไรจะฟัง แล้วว่าเป็นบทเป็นกรไปเลย ถ้าไปเจอพระกันโยมก็ละอายกันเลยนะ เอาดีใส่ตนนะ เขาเรียกว่าบวชมาแล้วเอาดีใส่ตนโดยการหมั่นประพฤติปฏิบัติทางพระพุทธองค์ ทางพระพุทธองค์ก็มีนะมีมียืนยืนเดินนั่งยืนเดินนั่งไสยญาติมัชฌิมาจิตห้าห้าประการเนี่ยเขาเรียกทางพระพุทธองค์ ในทางห้าทางนี้ก็มีการปล่อยวางอารมณ์ตัวกระทำตลอด กินรู้นอนถึงเวลากินกินถึงเวลานอนนอน เคร่งครัดในการกินการนอนไม่เคร่งครัด ในความประพฤติปฏิบัติกันเกินไปที่เขาเรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทา อันนี้ก็ไปได้ ด้วยเราไม่ใช่ว่ารู้ดีแล้วไปอวดดี สมัยนี้เขาเรียนกันให้รู้ดีแล้วเขาก็ไปอวดดีกัน นั่งอวดนอนอวด ปากอวดยศอวดความรู้อะไรต่ออะไรกัน อวดฤทธิ์อวดเดช เก่งนั่นเก่งนี้ เชื้อพระมาอยู่นี่ก็ดีศึกษาให้ดีแต่ศึกษาดี ถ้าถ้ามีเชื้อถ้ามีเชื้อของ วินัยธรรมพระพุทธองค์นะ มีเชื้อโลกุตระ ก็คงติดอันดับ ธรรมที่สวดนี่เขาเรียกธรรมปรมัตถ์เขาเรียกธรรมอนัตตาเนี่ยที่สวดตั้งสติถึงขันธ์ยัง เรียกธรรมอนัตตา ธรรมอนัตตาคือคือมีเวลาสวดอย่างเดียว แต่วันหนึ่งถ้าวาระจิตมีปัญญาจะเห็นปัญญาที่เกิดขึ้นจากการสวด เพราะมันเป็นปรมัตถ์เป็นเครื่องหมายของแสงสีภาพเสียงเหตุผล ที่อยู่ในบทสวดเหล่านั้นแต่เวลานี้เขาให้เราสวดสวดเป็นธรรมอนัตตาคือสวดแล้วก็แล้วไป ต้องมานั่งรู้นั่งเข้าใจอะไรทั้งหมด เขาเรียกว่าทำทำอนัตตาถ้าทำอัตตาต้องอยู่ในเจตนานนะ สวดไปแปลไปสวดไปแปลไปเนี่ยเขาเรียกว่าทำปลายแถว ทำที่เขาแปลแล้ว แปลแล้วแล้วก็รู้กันแล้วแล้วก็ใช้กัน เนี่ยเขาเรียกทำปลายแถว แต่ทำต้นแถวเนี่ยเขาเรียกทำทำอนัตตา หรือทำปรมัตถ์ ซึ่งเขาซึ่งเขาไม่บอกหรอก ผมไม่เคยบอกใครเลย ให้ถึงเวลาเขารู้เองไม่ถึงไม่ถึงเวลาเขาก็ไม่รู้ได้อะ จะรู้ชาตินี้จะรู้ชาติไหนก็แล้วแต่แล้วแต่ปัญญาของตนเอง นี่เรียกบารมี ทำอนัตตา เพราะการปฏิบัติของเราก็เป็นอนัตตาอยู่แล้วเนี่ย ทำให้มันศูนย์อารมณ์ศูนย์ตัวกระทำเขาเรียกว่าทำอนัตตา ใครใครจะมีความเข้าใจหรือไม่เข้าใจในธรรมอย่างนี้ ก็แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่นิสัย ถ้านิสัยเขามีเนี่ยเขามาเจอธรรมแบบนี้เขาก็ติดเหมือนกัน พอใจ ที่จะปฏิบัติแบบนี้ที่จะสวดแบบนี้ที่จะใช้อย่างนี้ มีหลักฐานในการประพฤติปฏิบัติธรรม ห้าประการเนี่ย เป็นเครื่องเป็นเครื่องบ่งบอกเลยว่าเราเดินตามธรรม ไม่มีหนังสือให้อ่านไม่มีตำราให้อ่านไม่มีอะไรให้รู้เรื่อง แต่ให้รู้เรื่องของของธรรมห้าประการ มีเหตุผลเริ่มต้นในการรู้จักอารมณ์และจิต กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเนี่ยเรียกว่าหลักฐานเบื้องต้น ตนเองจะเอากายเอาจิตของตนเองเป็นธรรมขนาดไหนนั้นขึ้นอยู่กับร่องรอยห้าประการเนี่ย เดี๋ยวก็มาเอาแนวนี้ไปปฏิบัติกันเยอะ แต่มันก็อย่างนั้นแหละลุง เป็นฆราวาสปฏิบัติธรรมกับเป็นนักบวชปฏิบัติธรรมนะมันเหมือนเปอร์เซ็นต์มันผิดกันนะ ถ้าเป็นนักบวชเนี่ยเรามีเวลาตั้งแต่เช้าสายบ่ายค่ำ มีเวลาที่จะปลีกตนออกจากกรรมเยอะแยะ แต่เป็นฆราวาสเนี่ยแหมจริงๆสายบ่ายค่ำมีแต่อารมณ์มีแต่ตัวกระทำมีแต่เรื่องวุ่นวาย มันก็ได้แล้วเล็กๆน้อยๆก็หลับก่อนนอนห้านาทีสิบนาที มันก็ยังพอได้อะพอได้มีนิสัยไว้ นี่ก็ไม่มีเลยอสุทธิปัจจตังไม่ใช่บริสุทธิ์อยู่ที่นิกาย มันบริสุทธิ์อยู่ที่ที่จิตของตนเองที่จะคลี่คลายธรรมะคลี่คลายกรรม พระเจ้าก็บอกว่า คนเราจะดีจะชั่วไม่อยู่ที่ชนชั้นวรรณะตระกูลนี่ อยู่ที่จิตเนี่ยอยู่นี่อยู่ที่นิกายธรรมยุตมหานิกายเลยแล้ว แนวทาง ก็ถือตลปัดมานิกาก็ถือตลปัดก็เหมือนกัน ปัดถือยศ มานิกาก็ถือนักถือยศก็บอกผมว่าพอๆกัน เนาะทำกันเลย ถ้าได้ทำซะก่อนให้รู้ไม่ให้รู้ก่อนทำ บางทีก็ได้แค่สวด แต่ก็ยังไม่รู้
อย่างนั้นเป็นลักษณะ
แล้วก็ทำที่เกิดจากใจจะยังแก้ไขไม่ยังแก้ไขไม่ออก ยังไม่มีปัญญาแก้ไข มีปัญญาแค่สวดมา
ที่พระท่านบอกว่า
ใช่ใช่แล้วก็ปัจจตัง
แต่ว่าพอสวดเสร็จแล้วท่าน
ไม่ได้เป็นอนัตตาไปเลย ถ้าอยากจะสวดต้องทำใจใหม่อะไรอย่างเงี้ย
ทีนี้
ถ้าเกิดขึ้นจากสมาธิสมาธิเข้าถึงวาระ เข้าถึงวาระก็อาจจะเป็นธรรมเกิดขึ้นเพราะว่าในสิ่งที่เกิดขึ้นมันจะมีทั้ง มีทั้งโลกมีทั้งธรรมที่ปนออกมา ทั้งยังเพียงแต่สัมผัส สัมผัสธรรมทางจิต ต้องรู้เข้าใจ ด้วยเหตุด้วยผล มันก็เรียกว่าได้ธรรม เรียกคลี่คลายนะ คลี่คลายได้ มันก็เรียกว่าได้ เหมือนกับ เหมือนเราให้เงินเขาไปสิบบาทนะเขารู้จักใช้เงินไหมเขารู้จักใช้เงินแต่ยังไม่รู้ค่าของเงินรู้จักใช้เงินก็ยัง ยังไม่ถือว่าคนนั้นได้เงิน ต้องได้ด้วยและใช้ได้ด้วยใช้เป็นด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เรียกว่าได้ รู้จักความหมายยะลุนมัสถังแล้วเขาบอกไว้นะ จิตต้องเป็นยะลุนมัสถังหมายถึงประทางจิตทุกฝีก้าวเป็นจิตเป็นธรรมทุกลมหายใจเข้าออก เพราะจิตอนัตตานะ จะแปลความหมายได้ เข้าใจแล้วรู้จักทำก็ทำนั่นแหละจะพาก็เป็นแนวทางของเราพาพาเราไปก็ได้พา พาจิตของเราสูงขึ้นสูงขึ้น เป็นปรมัตถ์สีปรมัตถ์ทางสีเขาเรียกเป็นสีเหลืองประเทืองจิต เข้าสู่เข้าสู่เนคขมมะแห่งความบริสุทธิ์ ตามหลักภาษาอย่างทางคำเรียนเนี่ยเขาเรียกว่าท่านท่านโคตรภูญาณ เป็นอยู่ในแนวกลางระหว่างโลกระหว่างธรรม ติด หรือจะไม่ติดโลกติดธรรมแต่ก็รู้โลกรู้ธรรม เหมือนเรือวิ่งตามลำน้ำ พร้อมที่จะถึงจุดหมายปลายทาง ผมเหล่านี้ท้าทายนะ ผมมาสอนธรรมเหล่านี้ท้าทายนะดูเลย ไปเรียนก้าวก็จะคุมมานั่งเรียง จบเลย ความรู้ท่วมหัวตัวไม่รอด โดนนิวรณ์ครอบงำหลับสับสงบ รู้รู้รู้ทุกอย่างนะ รู้กระทั่งนิพพานรู้กระทั่งอินพรหมรู้กระทั่ง ภพภูมิต่างๆ แต่เวลาทำทำเพื่อให้จิตสงบสักนิดยังทำไม่ได้ นั่นเราจะเห็นถึงคุณค่าแห่งความรู้กับจิตที่ทำผิดกันเลย รู้ตัวรู้กับตัวทำมันไกลกันเอง เพราะฝึกให้รู้ฝึกได้แต่ฝึกทำฝึกไม่ได้ เขามาพิสูจน์กันเยอะเลย เพราะถ้าจิตมีธรรมมันตัดเองอะ แต่ว่าตัดได้กระกรองไม่ตัดไม่ได้
ตราบใดที่ไม่มีธรรมจะทำไม่ได้
งานตัดไม่ได้ เหมือนอย่างเขารู้รู้จักนิวรณ์เนี่ย ไม่ถ่ายอย่างเงี้ยตัวของหงาเขานอนอย่างเงี้ยนะ ท่านก็รู้ว่าตัวมันมาเป็นยังไงแต่เวลามันเกิดท่านก็ห้ามมันไม่ได้ มันก็ต้องเกิด ถ้าเรามีธรรมในใจแล้วมันมันมันช่วยได้ ตามลักษณะภาษาธรรมะเขาเรียกว่า จิตของเราที่นั่งง่วงนั่งหลับโดยมากจะเป็นสีม่วงสีดำ แต่ถ้าเรามี มีธรรมแล้วมันจะเป็นสีเหลือง สีเหลืองสีแดงสีเปล่งปลั่ง ตัวง่วงมันไม่มีแล้ว ไม่ต้องรู้ก็ได้เราไม่มี ทำไมพระแม่ชีที่นี่เขานั่งได้เป็นชั่วโมงไม่ง่วง เขามีสีเหลืองประคองจิต เอ๊ะแต่ทำไมนี่ เราก็รู้แล้วทำไมเราเราทำไม่ได้เพราะเพราะเรายังจิตยังเป็นสีม่วงสีดำนั่นเอง ความรู้ความรู้ที่เรียนมาเนี่ยจะมาเอามาต่อต้านกับเรื่องของเวทนาทางจิตที่เขาเรียกว่าอุปกิเลสต่างๆเนี่ยไม่ได้เลยมันได้แต่รู้ รู้แล้วระงับไม่ได้นะ แต่พอระงับไม่ได้แล้วมันจะมีทางไปสองอย่าง เสีย เสียแล้วจึงรู้ ความที่รู้อะไร ตอนนี้อย่างคนที่เขาทำได้นี่ คือคนที่เขาเขาทำได้นี่เขาจะ ไม่ให้มันเสียในลักษณะที่รู้อยู่ โดยลักษณะอะไรขันติอดทนบ้างแล้วก็ ปล่อยวางด้วยธรรมบ้าง แพ้ก็ตรงนี้ แล้วคนที่ว่า คนทำได้กับคนรู้ได้เนี่ยมันเหมือนเดินคนละเส้น มันเหมือนปริยัติปฏิบัติเนี่ยอย่างที่เราเรียนนะใช่ไหม ปริยัติคือรู้รู้รู้ตลอด ปริยัติก็เรียกว่าทฤษฎี ปฏิบัติก็คือแนวทางตรง ทฤษฎีอาจจะไม่รู้จักแต่เขารู้แนวปฏิบัติ ของหลวงปู่มั่นเนี่ยถ้าไม่ได้มีทฤษฎีอะไรเลยใช่ไหม ผู้เผยแพร่ธรรมแห่งอีสานเนี่ยไม่รู้อะไรเลยรู้พุทโธเดียว สังฆราชจะต้องเคารพ สังฆราชจะรู้แต่ทำไม่ได้ รู้แต่ทำไม่ได้ แต่ว่า หลวงปู่มั่นไม่รู้แต่ทำได้ ให้ทำอะไรก็ได้ ทำญาณทำฌานอะไรทำได้หมด พวกที่รู้ยังยอมเลยยอมกลัว ประชาที่บวชให้หลวงปู่มั่นน่ะ ยังจะต้องให้หลวงปู่มั่นไปสอน สอนกรรมฐานให้
เราจะปล่อยวาง
ให้ก็ให้สว่างขึ้น
แล้วเมื่อเรา
ไม่ต้องภาวนาเลย หมดภาวนาแล้วเหมือนภาวนาเนี่ยมันก็เหมือนกับเราพาเราพาเราไปสู่ พาเราไปสู่แสงสว่างคือสี มาถึงสีแล้วภาวนาก็หยุด เพราะว่า องค์ภาวนานี่จะกลายเป็นสีไปแล้ว ก็เดินตามตำแหน่งนะ จากพุทโธไปหาสีไปหาไปหาสี หาสีหาแสงหาภาพหาเสียง หาเหตุผล จะไปตามว่าสีจะกลายจะกลายมาเป็นเป็นภาพ ภาพจะกลายมาเป็นเสียงที่แจง เสียงที่แจงก็เป็นเหตุเป็นผล จิตเราก็รับ รับแสงสีเหตุผลอยู่ในตนของตน โดยสติปัญญา ถ้ามันมันจะมันจะเหมือนแปลเหมือนแปลงไป แปลไปเป็นชั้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 น ผมสัญญาแต่ให้มีสตินะ เราต้องมีสติอยู่ตลอดเวลาว่าเวลานี้เราอยู่ในแสง ให้เป็นจุดเดียวอยู่ตรงไหนให้เป็นจุดตรงนั้น ถ้าจิตเป็นแสงให้อยู่กับแสงจิตเป็นภาพให้อยู่กับภาพจิตเป็นเสียงให้อยู่กับเสียงจิตเรียบเรียงเหตุผลก็ให้รู้จักเหตุผลคือคือให้อยู่เป็นจังหวะเหมือนเราขึ้นกระไดไง หนึ่งสองสามอะไรเงี้ยให้รู้เป็นจังหวะจังหวะเดี๋ยวให้มีสติตลอดเวลาเคลื่อนไหว ไม่ไม่ไม่มีอ่ะ เพราะตอนนั้นสมาธิมันแข็งตัว ไม่ไม่ตกใจ ถ้าจิตเราเข้าสู่หลักการที่ถูกต้องมันไม่ตกใจ ไม่เหมือนคนที่ตกใจแต่ว่ามันมีสมาธินะหวาดระแวง อะไรอย่างเงี้ย กลัว ทั้งที่ยังไม่มีอะไรพอมีอะไรหน่อยก็สายหายใจคว่ำไปเลย ถ้าก็ยังไม่เป็นสมาธิดีตามหลักเขาเรียกขณิกะใช่ไหม ขณิกะสมาธิ นะ ถ้าท่านเข้าไปสู่อัปปนาแล้วท่านก็มีสติตลอดเวลา มันเหมือนกันเลยท่านพอท่านทำไปแล้วท่านไปดูตำราเหมือนกันหมดแหละ แต่นี้เขาอยากให้ทำซะก่อนค่อยรู้อย่าไปรู้ก่อนทำ ไอ้ตำราเนี่ยไปรู้ไปทั้งหมดแต่เราทำไม่ได้ นะก็จะรู้ แต่นี้พอเราทำได้ปุ๊บเราเอาไปเปรียบเทียบกับธรรมที่เรารู้ปั๊บมันจะเป็นจังหวะจังหวะไปเลย หมดเลย มันช้าดิมันช้าตอนที่จิตเขาจะไปรู้ก่อน สมมติว่าถ้านั่งสมาธิปุ๊บอ่าแล้วกลั่นกรองเลย เรียกว่าอะไรจิตอ่าจิตที่พิจารณาอะไรเงี้ยนะ อ่าพิจารณาไอ้นั่นไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นั่นไปเรื่อยเลยแต่ที่เรารู้มาเงี้ย มันก็เลยหยุดจิตไม่ได้เลยกลายเป็นจิตเพ้อเจ้อกลายเป็นจิตฟุ้งซ่านไปอีก มันก็เสียนะมันเสีย ไม่รู้ก็เสียรู้ก็เสียนะ มันเสียตอนที่เราหยุดจิตสมาธิไม่ได้ ไม่มีธรรมะคือไม่รู้อะไรขึ้นมาก็คิดโน่นคิดนี่คิดบ้างคิดช่องคิดอะไรคิดกินคิด คิดไปตามเรื่องราวอะไรอย่างเงี้ย บางคนในที่เรียนเรียนมาว่าบางทีคิดในตำรงตำราเรื่อยเฉยไป บทนั้นบทนี้ข้อนั้นข้อนี้ข้อนี้แปลว่านั่นข้อนี้แปลว่านี่อะไรเงี้ย ไปอีก จับไม่ลงอีก มันอยู่กับว่าบารมีของเรานี่ จะพาจิตเข้าหา ธรรมะได้ไหมเท่านั้น จิตเรามีบารมีเนี่ยบางทีปฏิบัติเมื่อไหร่เดี๋ยวก็ติด สมาธิเนี่ยเขาต้องสร้างฐานสมาธิให้มั่นคง จักแสงรู้จักสีรู้จักภาพรู้จักเสียงรู้จักเหตุผล ที่มาอยู่ในตน พอได้สีเนี่ยมันก็ต้องเรียนสีอีกนะเรียนเป็นลำดับลำดับ สีเหลืองจะบอกเป็นชั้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 นไปเลย เป็นสีกัน ถ้าทำแบบนี้ มันต้องเกี่ยวความตั้งใจ ไม่ต้องว่าอะไร จริงใจ เราจริงใจต่อธรรม ต่อไปเขาก็เราก็มีเหตุผลในธรรมเอง ก็มีไปเอง แต่ถ้าเราขั้นทดลอง ขั้นฉับฉวยมันก็ไม่ได้อะไรจริงใจขึ้นมา เพราะเรายังไม่จริงปาเข้ามาเลย มันก็เลยไม่ปรากฏเป็นความจริงออกไป ต้องถวายสัจจะพระพุทธองค์เลยว่า พระเจ้าขอถวายสัจจะ ถวายกายถวายชีวิต เป็นศิษย์พระพุทธองค์ตลอดชีวิต ไม่ก้มหัวให้แก่เกจิองค์ไหน ถือองค์ไหนเป็นอาจารย์ แต่ยึดถือพระพุทธเจ้าเป็นอาจารย์ การวาระจิตเบนเบียง หรือว่าจิตตา ผมเข้ามาที่กันทั้งนั้นเลย ตากศาสตร์ รู้มากเรียนมาก เอาความรู้เอาอะไรต่ออะไรมาเป็น คันลองในการ อะไรพิจารณากันไปหมด ตั้งใจให้มัน โดยผ่านกายผ่านอารมณ์แค่นี้ยังทำไม่ได้เลย เพราะว่าตั้งใจมั่นใช่ไหม มันไม่ใช่มั่นอยู่ในกายอยู่ในอารมณ์แต่มันมั่นนะครับเขาเรียกว่ามั่นในลักษณะถอดกายถอดอารมณ์ทิ้งไปนี่เขาเรียกว่าสมาธิตั้งใจมั่นสมาธิอยู่ในกายของเราอยู่ในอารมณ์ของเรา ก็มีเยอะเหมือนกันนะญาติโยม ธุดงค์แปลว่าอะไร ธุดงค์แปลว่าอยู่โคนต้นไม้นะรุกขมูลนะรุกขมูลก็แปลว่าอยู่โคนต้นแก่น ป่าช้าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมไม่เข้าบ้านเข้าวัด เราตั้งใจจะไปรุกขมูลหรือไปธุดงค์ กี่วันสมมติว่าเราจะไปเดือนหนึ่งเราก็ต้องไม่ไม่ต้องเข้าบ้านเข้าวัดเราไปขึ้นรถลงเรือ ไม่ต้องไปใช้ยานพาหนะใดๆต้องประกอบในการเดิน ฝนตกฟ้าร้องก็อยู่ที่แจ้งโคนต้นไม้ไป ขันติอดทนเพราะเราเราอะไรเราตั้ง ปณิธานไปแล้วเนี่ยหรือว่าขึ้นธุดงค์ไปแล้ว ในขณะที่เราไปแล้วก็เป็นสาวกที่ดีไม่ประพฤติในทางที่ผิด เป็นใหม่ไปหลอกลวงจิตของตนเองกับผู้อื่นในลักษณะเครื่องรางของขลังกระตุดผ้ายันหมอดูให้หวย มันตรงกายตรงจิตของตนเองอยู่ในธรรม ความซื่อสัตย์สุจริตอยู่ในข้อวัดปฏิบัติของตนเอง มีข้อวัดปฏิบัติกี่ข้อแล้วก็พยายามซื่อสัตย์อยู่ในข้อปฏิบัติเหล่านั้นโดยไม่ให้บกพร่อง ศึกษาแค่นี้พอจะได้ใจความ เราก็ไป ไปเดินไปเดินเขาเรียกว่าไปเดินไปเดินธุดงค์ทำจิต ถ้าเรียนจบชั้นไหนอ่ะ ที่จบชั้นไหน อ๋อก็พอสมควรในชั้นเอก ในขณะที่เราเรียนเรียนจบแล้วทำเอกมาเนี่ยเราจะไปใช้ พระสูตรพระวินัยพระสุตตันเนี่ยมาเทียบเคียงกับธรรมแบบนี้ไม่ได้ ไปทำที่นี่ไม่เหมือนที่นั่นไม่เหมือนที่เราเรียนไม่เหมือนไม่ได้เลยต้องวางไว้หมดเลยเขาเรียกวางสัญญาที่เรียนมา ถือถือสัญญาธรรมที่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 นี่หรือเรียนรู้จากที่นี่เขาให้เป็นแนว เป็นหลัก พอเราได้แนวได้หลักแล้วเนี่ย เราก็เอาสิ่งที่เราเรียนศึกษามานั้นประคอง อย่าเอาธรรมที่เรียนนั้นมา มาเปรียบ หรือมาเทียบเคียงไม่ได้เลย มันจะทำให้เราเข้าใจผิด
ผมเรียนแปลธรรมบท
ใช่
จาก
ยังไม่จะเป็นเรื่องเป็นราวแล้วเพราะว่าในในธรรม ในธรรมของอนัตตาหรือธรรมโลกุตระเนี่ยเขามีเรื่องอยู่ในนั้นอยู่แล้วตอนนี้เราเข้าไปในเรื่องนั้นปุ๊บเขาจะพาเราเข้าเรื่องไปเลย แต่เขาไม่ใช่มาแปลว่าวรรคนี้มันเป็นเรื่องอย่างนี้อย่างนี้เหมือนในธรรมบทหรอกนะ
ไม่ไม่ไม่หยุด
ไม่ใช่ คือเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรตามหลักเขาเรียกว่าอะไรเขาขมวดเนื้อความเล็กๆน้อยๆอย่างมาไว้ใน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 นี้แต่พอเราไปเปิดอันนี้จุดนี้ออกปุ๊บมันจะเป็นเรื่องออกไปเลย แต่ว่าถ้าจะเอาเอาภาษาบาลีที่ท่านเรียนมามาแปลอันนี้มันเป็นเรื่องเป็นราวอย่างที่เราเรียนธรรมบทอย่างไม่ได้นะ
ทำแบบนี้จะ
ไม่ได้เลยเขาเรียกว่าปัญญาที่มีสองอย่างปัญญาชั้นพื้นฐานคือปัญญาที่เกิดขึ้นจากสัญญาจากการเรียนการเขียนการอ่าน นี่คือสัญญาพื้นฐานสัญญาอีกประเภทหนึ่งเรียกว่าสัญญาที่เกิดขึ้นจากองค์สมาธิ ซึ่งคือเรียกสัญญาบริสุทธิ์หรือปัญญาบริสุทธิ์อีกชั้นหนึ่ง นั่นคนคนละปัญญาที่เราจะมาทำสร้างความเข้าใจ แต่หลังจากที่เราขึ้นไปสู่ที่สูงแล้วเนี่ยนะเราอาจจะ มองมาหาที่ต่ำเนี่ยก็จะเห็นเป็นเป็นเรื่องเป็นราวเลย สมมติว่าท่านไป นั่งสมาธิถ้าถ้าถ้าท่านเข้าแปลปรมัตถธรรมได้เลยนะ ว่าเราไปเห็น พระสารีบุตร กำลังนั่งสมาธิอยู่ ถ้านั่งสมาธิไปเห็น พระสารีบุตรที่จะนั่งเห็นสามารถจะคุยกับท่านได้เลยว่าเขาจะเล่าให้ฟังว่าท่านท่านเป็นใคร นะได้ทำจากพระพุทธองค์ลักษณะอะไร บวชเมื่อไหร่เนี่ยเขาจะได้เรื่องจากตรงนั้นเป็นเรื่องไปเลย แต่ไม่ใช่มามาแปลในนี้เป็นเรื่องของพระสารีบุตร เห็นไหม มันคนละประโยคกัน แต่นี้ถ้าเราจะเอาเรื่องของโลกุตระเนี่ยมาแปลให้เป็นเรื่องเหมือนเราเคยแปลธรรมบทนี้ไป คนละไปคนละคิดเลย เหมือนอย่างท่านท่านไปแปลเชียงใหม่แต่ว่าโลกุตระเขาออกไปใต้เลยอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้เลยนะ ถึงบอกว่าคนถึงบอกว่าอย่าเอาอย่าเอาสัญญาที่เรียนมามาเปรียบเทียบกับธรรมโลกุตระไม่ได้ไม่งั้นไม่ติดเลย
ที่เรายัง นะ
สัญญาไม่ได้
ที่ยังไม่ได้ก็ยังจะ
แต่ว่าท่านจะมีธรรมของท่านสม่ำเสมอไปเลยทำอะไรทำเสมอของท่านก็คือธรรมที่ท่านปฏิบัติ นี่เขาเรียกว่า มันยืนมันเดินมันนั่งมันภาวนานี่เขาเรียกว่าธรรมที่ท่านได้ตลอด และท่านทำอีกอีกประเภทหนึ่งที่จะได้มาตลอดนั่นก็คือท่านจะมีการยกตนออกจากกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมตลอดเวลาในขณะที่ท่านอยู่ในธรรม มุ่งหน้าอย่างเดียวคือมุ่งหน้าสู่ สู่ธรรมหลุดพ้น ธรรมหลุดพ้นก็คือธรรมที่วางตนอยู่ในธรรม อยากจะให้ลองดูก็คืออยากให้ทำ
ถ้าถ้าเทียบกับที่ที่สี่ จากศิลปปรามาส
ต้องต้องสัญญาสามออก
ต้องต้องขาดตัวนี้ได้
อ่าสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตะสามตัวเนี่ยนะท่านต้องถอดออกเลย เรียกละสัญญาตามขั้นเบื้องต้น ที่เราจะเข้าสู่คำว่าจักษุแห่งธรรม นี่ท่านถ้าท่านมันมีอะไรสงสัยในธรรมอันนี้เอาแล้ว เกิดเกิดทิฏฐิเขาเรียกอะไรวิจิกิจฉาแล้ว ถือตัวถือตนเอาเป็นสักกายทิฏฐิ นั่นก็ต้องให้ให้ให้ละสังโยชน์สามนี้ก่อน สักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตะ นะไม่ถือลาภถือยศไม่ถืออัตตา ไม่เป็นฤทธิ์เป็นเดช ที่ที่ อันนี้อย่างนั้นท่านนานท่านก็เรียนทั้งเอกมาแต่ท่านก็ต้องละสักกายทิฏฐิคือต้องละสังโยชน์สามแล้วถึงจะสัมผัสธรรมอันนี้ได้ ถ้าท่านไม่ไม่ไม่ละไอ้สิ่งที่เรียนมาท่านก็สัมผัสธรรมอันนี้ไม่ได้ทำไม่ได้ เพราะมัวไป มัวไปเอาไอ้นั่นเพราะมันรู้ไอ้นั่นไอ้นี่มันไม่รู้ไอ้สงสัยมานั่งสงสัยนอนสงสัยตัวนี้สุดเลยไม่ได้เรื่องเลย แล้วต้องวางสัญญาที่เรียนไปก่อนแล้วมาทำสัญญาทำอันนี้ให้เกิดขึ้น ถึงจะเข้าสู่สัญญาที่เราเรียนมาต่อไปโดยการคลี่คลายแต่ท่านยังไปถึงตัวอ๋ออ๋อเป็นอย่างนี้อ๋อมันเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยเห็นไหม เราต้องมาไม่ต้องมาถือธรรมยุทธ์มหานิกายด้วย ที่เขาถือยังไม่ได้เลยสักกายทิฏฐิอีก ถือว่ากายเรา ถือว่าเราเป็นธรรมยุทธ์นี่มันมหานิกายเรามาบวกเขาไม่ได้อยู่ก็ไม่ได้เอาอีก อะไรอย่างเงี้ย ได้ ได้เลย ไม่มีปัญหาเลย
ถ้าอุ
แล้วแต่เราก็ไปลงนะครับแต่ที่นี่ก็เราถืออย่างนี้นะโบสถอ่ะ ถือ อ่า อะไร ถือสุทธิอสุทธิปัจจตังคือความรู้สึกของกายจิตตน แต่ว่าเพื่อเห็นแก่หมู่คณะ